สวัสดีครับ ผมจอปออ้วน SafeApp นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ บันทึกนัดหมายด้านความปลอดภัยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคอนเซปต์ในการสร้างแอปพลิเคชันครั้งนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการที่เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลนัดหมายนะครับ ที่เรามีการกำหนดเอาไว้นะครับ แล้วกด save เสร็จเนี่ยตัวแอปพลิเคชันก็จะแสดงข้อมูลที่เราได้บันทึกลงไปในนัดหมายนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราก็จะมีปุ่ม Action เปลี่ยนสถานะของตัวแอปพลิเคชันครั้งนี้ให้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของวิธีการในการสร้างแอปพลิเคชันครั้งนี้นะครับ มีวิธีการยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราก็ไปทำการเปิดตัว Google นะครับ ตัว Google ของเรานะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ Google Chrome นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินโดยใช้ User ของเราตามปกตินะครับ แล้วเราก็ไปเปิดที่หน้าแท็บอีกหนึ่งหน้านะครับ แล้วก็ไปที่ตรงจุด9จุดตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Drive ของเรานะครับ แล้วก็ไปทำการสร้างนะครับโฟลเดอร์แอปพลิเคชันของเรานะครับเราไปที่ตัวใหม่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์ แล้วก็นะครับ สร้างชื่อนะครับโฟลเดอร์ของเรานะครับ โดยชื่อโฟลเดอร์เนี่ย ผมจะตั้งชื่อว่า Safety Appointment นะครับ Schedule นะครับ แล้วเราก็กดสร้างนะครับ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Google Sheet นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อตัว Google Sheet นะครับ ตัวนี้ Google Sheet ตัวนี้ผมก็จะตั้งชื่อนะครับ ให้มันเหมือนกันกับตัวแอปพลิเคชันที่เราจะสร้างแล้วกันนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่าเป็น Safety Appointment นะครับ Schedule นะครับ ตัวนี้ก็ชีตชื่อชีตตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็นฟอร์มแล้วกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกำหนดตัวหัวข้อนะครับ หัวข้อของตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ที่เราจะเอามาสร้างเป็นฟอร์มในการบันทึกข้อมูลเนี่ยนะครับ เราจะตั้งนะครับหัวข้ออะไรบ้าง อย่างตัวอย่างนี้ผมก็จะตั้งชื่อนะครับลำดับที่วันเดือนปีเวลาที่บันทึกประเภทการนัดหมายนะครับ แล้วก็วันเดือนปีที่นัดหมายตั้งแต่เวลาถึงเวลานะครับ สถานที่นัดหมาย แล้วก็ชื่อสกุลผู้ติดต่อประสานงานเบอร์โทรแล้วก็สถานะ อันนี้คือตัวหัวข้อที่ผมจะทำการนะครับทำแบบฟอร์มขึ้นมาเพื่อที่เราจะเอามาใช้ในเป็นแบบฟอร์มในการบันทึกนะครับนัดหมายนะครับ จากนั้นเราก็กดนะครับ copy นะครับเนาะกด copy แล้วก็ไปคลิกขวาที่คอลัมน์ A1 นะครับ แล้วก็วางแบบพิเศษนะครับ แล้ววางสลับคอลัมน์กับแถวนะครับให้แต่ละหัวข้อเนี่ยอยู่ในแต่ละคอลัมน์แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการลบตัวหัวข้อนะครับ ที่เอามาวางไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการสร้างแบบฟอร์มนะครับจากนั้นก็ไปเปิดแท็บขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บนะครับ แท็บตัวนี้ก็ไปที่ตัว AppSheet ของเรานะครับ ที่เราทำการล็อกอินเอาไว้นะครับ เมื่อเราทำการเปิดเข้ามานะครับ เราจะทำการสร้างแอปพลิเคชันตัวใหม่ แล้วก็มาคลิกตรง Quick Start ตรงนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นนะครับ Create a new app นะครับ โดยใช้ฐานข้อมูลของเราที่เราทำการสร้างเอาไว้ ก็คือ Start with your old data ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป แอปตัวนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรตรงนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่าเป็น Safety Appointment นะครับ Schedule นะครับ แล้วก็ Category ตรงนี้ให้เราเลือกไปที่ตัว Health Safety and Environment หลังจากนั้นเราก็ choose your data นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกตัว Safety Appointment Schedule ตัวนี้นะครับที่เราสร้างนะครับ ตัวฐานข้อมูลเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกตัว Google Sheet นะครับ ที่เราสร้างฐานข้อมูลเอาไว้ แล้วก็กด select นะครับ จากนั้นตัวแอปพลิเคชันนะครับ AppSheet ก็จะทำการดึงเอาตัวฐานข้อมูลที่เราสร้างเอาไว้นะเข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์ม AppSheet นะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Data นะครับ คลิกที่ Data นะครับ ไปที่คอลัมน์นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงฟอร์มนะครับ ก็คือตัวฐานข้อมูลที่ตัวแอปพลิเคชันมันดึงเข้ามาตามหัวข้อที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ฟอร์มนะครับ หน้าตาของแบบฟอร์มที่เราทำการดึงเข้ามาในแอปพลิเคชัน ตอนนี้จะมีหน้าตาฟอร์มนะครับ ด้านขวามือฝั่งนี้จะยังไม่ได้มีการเซตค่าอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเซตค่าให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์แล้วก็เงื่อนไขของเราก่อนนะครับ วิธีการในการตั้งค่านะครับ ตัวแรกนะครับ บันทึกนัดหมายพูดคุยด้านความปลอดภัยตรงนี้เราต้องการที่จะโชว์นะครับ ให้ในแบบฟอร์มตรงนี้เราต้องการที่จะให้มันโชว์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็เลือก type เป็นโชว์นะครับ เลือก type เป็นโชว์แล้วจากนั้นก็ไปคลิกที่ดินสอนะครับ แล้วเราก็ก๊อปเอาข้อความที่เราต้องการที่จะโชว์ให้มันโชว์เนี่ยนะครับก๊อปไปแล้วก็ไปที่ category ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็นโชว์แบบ page header นะครับ ตรง content ตัวนี้เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายฟันหนูเปิดนะครับ วางข้อความที่เราต้องการที่จะโชว์ แล้วก็พิมพ์ฟันหนูปิดนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็กด save นะครับ กด done นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปนะครับลำดับตัว Picture นะครับ Picture ตัวนี้เราก็ต้องการโชว์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือก type เป็นโชว์นะครับ แล้วก็ไปที่ดินสอนะครับ แล้วไปที่ตรง category เราต้องการที่จะโชว์เป็นอะไรนะครับ โชว์เป็นรูปนะครับเนาะแล้วก็ตรง content ตัวนี้เราก็คลิกเข้าไปเพื่อที่จะไปเอาลิงก์นะครับ รูปภาพที่เรานะครับต้องการที่จะเอามาโชว์นะครับ เอามาวางนะครับ แล้วก็โดยพิมพ์ฟันหนูเปิดวางลิงก์นะครับ แล้วก็พิมพ์ฟันหนูปิดนะครับ แล้วเราก็กด save นะครับ กด done นะครับ ลำดับที่ตรงนี้ให้เป็น text ถูกแล้วนะครับ แต่ว่าให้เรามาเซตค่าตรง initial value ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ โดยคลิกเข้าไปที่ช่องว่างนะครับ แล้วไปที่ other other เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไป insert นะครับคำว่า unique ID เข้าไปนะครับ เมื่อ insert unique ID เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลบข้อความที่อยู่ในวงเล็บออกนะครับ ให้เหลือแค่ unique ID แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้ จากนั้นเราก็กด save นะครับต่อไปวันเดือนปีนะครับ ตัวนี้เราต้องเซตค่า type จาก text นะครับ เปลี่ยนจาก text เป็นนะครับ date นะครับ เป็น date เพราะว่ามันเป็นวัน เราต้องการที่จะให้มันโชว์เป็นวันนะครับ วันเดือนปีให้เรานะครับ แล้วเราก็มาคลิกตรง initial value ตรงนี้นะครับ คลิกตรง initial value ตรงนี้ แล้วก็ไปที่นะครับ ไป insert คำว่า today นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ insert คำว่า today ไป จากนั้นเราก็กด save นะครับ ตรงเวลาที่บันทึก เวลาที่บันทึกเราเปลี่ยน type text นะครับ เปลี่ยนจาก text เป็น time นะครับ เปลี่ยนจาก text เป็น time แล้วก็ไป insert ตรงช่อง initial value ตรงนี้เป็น time now นะครับ time now ตรงนี้นะครับ insert เข้าไปเป็น time now ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด save ประเภทของการนัดหมายตัวนี้เราต้องการที่จะให้นะครับ ผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันนะกดคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกว่าเป็นการนัดหมายประเภทไหนนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวเลือกนะครับให้กับเขา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำ enum นะครับ เปลี่ยน type จาก text เป็น enum แล้วก็ไปที่ดินสอนะครับ แล้วก็ไป add นะครับ ตัวเลือกนะครับ ที่จะให้เขาเอาไว้เลือกในการนะครับ กรอกแบบฟอร์ม หรือว่ากรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มของเรานะครับ ตัวเลือกแรกนะครับ ผมจะให้เป็นประชุมด้านความปลอดภัยนะครับ ตัวเลือกที่สองนะครับ เป็นนัดหมายอบรมนะครับ ตัวเลือกที่สามก็คือชี้แจงข้อมูลหรือว่าข้อกำหนดด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัวเลือกที่สี่นะครับ เป็นพูดคุยกับพนักงานนะครับ แล้วก็เรามาคลิกนะครับ เปิดที่ปุ่มตัว Auto Complete Other Value ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด Save นะครับเสร็จเรียบร้อยประเภทนะครับ ของการนัดหมายต่อไปเป็นวันเดือนปีที่นัดหมาย ตัวนี้ก็ให้ตั้งค่าเป็นเดทนะครับนะให้เป็นตั้งค่าเป็นเดทนะครับ โดยที่เราอาจจะให้มันขึ้นนะครับ อาจจะให้มันขึ้นออกมาให้อัตโนมัติก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเลือกแก้ไขเพิ่มเติมเอาได้นะครับ ซึ่งในส่วนของการที่จะให้มันขึ้นอัตโนมัติก่อนก็คือให้เราไปที่ตรงช่อง initial value ตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วก็ไป insert คำว่า today นะครับไป insert ไปที่ time แล้วก็ไป today นะครับ ก็คือให้มันขึ้นเป็นวันที่ปัจจุบันก่อนนะครับนะผมเลือกผิดนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ลบออกก่อนนะครับ กด save นะครับ แล้วก็ผมเลือกผิดไปเลือกเป็นวันเดือนปีที่นัดหมายตรงนี้นะครับ ให้เป็น today เสร็จเรียบร้อยกด save นะครับ จากนั้นตั้งแต่เวลาถึงเวลาตรงนี้เวลาก็คือเป็น time นะครับ ตั้งค่า type เป็น time นะครับ ถึงเวลาตรงนี้ก็เป็น time เหมือนกัน นะครับ โอเค ทีนี้เวลาเราต้องการที่จะให้มันขึ้นอัตโนมัติให้ไหมก็คือให้มันขึ้นเวลาปัจจุบันนะเหมือนกันกับไอ้ตัวเวลาด้านบน แต่ว่าเราสามารถที่จะเปิดให้ นะครับ มีการแก้ไขได้นะครับเนาะเราก็ไปที่ initial value นะครับ แล้วไป insert คำว่า time now นะครับ time now เข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยตัวถึงเวลาตัวนี้เราต้องการที่จะให้มันว่าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ระหว่างตัวที่เราใส่ time now กับใส่ ช่องว่างแบบนี้นะครับ มันจะมีความแตกต่างกันยังไงในแบบฟอร์มต่อไปสถานที่นัดหมาย สถานที่นัดหมายก็ เราต้องการที่จะ ให้มันจำด้วยนะครับ ให้มันจำว่าเป็น ให้เป็นตัวเลขตัวเลือกแล้วกันนะครับ ให้เป็นตัวเลือกอย่างเช่นเป็นโรงงาน A โรงงาน B โรงงาน C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าหากว่า Safety จะต้องไปนะครับทำการประชุมหรือว่าไป ทำการพูดคุยอะไรต่างๆนะครับ ในหลาย ๆ โรงงาน แล้วก็เพิ่มเป็นตัวเลือกให้กับเขา การที่จะเพิ่มเป็นตัวเลือกก็คือเป็น enum นะครับ ตั้งค่า type เป็น enum แล้วก็ไปที่ดินสอ นะครับ แล้วก็ไป add value นะครับ คลิก add value เข้าไปนะครับ อย่างกรณีตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะ ให้ ตัวเลือกที่หนึ่งเป็นโรงงาน A โรงงาน B โรงงาน C โรงงาน D อะไรแบบนั้นแล้วกันนะครับ A B นะครับ C นะครับ แล้วก็โรงงาน D นะครับ แล้วก็มาคลิกเปิดตรง Auto Complete Other Value นะครับ จากนั้นเราก็กด Done นะครับ ชื่อสกุลผู้ติดต่อประสานงานนะครับ ชื่อคนก็ให้ตั้งค่า type เป็น name นะครับ ตั้งค่า type เป็น name นะครับก็ชื่อคนเบอร์โทรก็ตั้งค่า type เป็น phone นะครับเป็น phone นะครับ สถานะตัวนี้สถานะ นะครับ ก็ให้ตั้งเป็น enum นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มสถานะนะครับให้นะครับ โดยสถานะผมจะกำหนดไว้ให้เป็นสามสถานะแล้วกันนะครับ ก็สถานะแรกก็คือสถานะนัดหมายนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามีนัดหมายนะครับ แล้วก็สถานะตัวที่สองก็คือ ดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวสถานะตัวที่สามก็คือยกเลิกนัดหมายกรณีที่นัดหมายแล้วอาจจะไม่ว่าง นะครับ ภายหลังเราต้องการที่จะยกเลิกตัวนัดหมายตัวนี้ก็คือการ delete ข้อมูลนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไปกด คลิกที่ auto complete other value ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด done นะครับ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของตัวการสร้างแบบฟอร์ม เรามาดูแบบฟอร์มของเราซินะครับ กด save ก่อนนะครับ พอเรามาดูแบบฟอร์มนะครับ แบบฟอร์มของเราตอนนี้นะครับ key มันอยู่ที่ Roll number ให้เราคลิกเปลี่ยนก่อนนะครับ ให้คลิกเปลี่ยนมาเป็นที่ลำดับที่แล้วกันนะครับ เนาะแล้วเราก็กด save นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็แบบฟอร์มแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการบันทึก ข้อมูลนะครับ นัดหมายต่างๆ เนี่ยมันก็เป็นไปตามเงื่อนไขของเรานะครับ เรา ต้องการที่จะให้มันโชว์ไหมตัวลำดับที่เราปิดไว้ก็ได้ลำดับที่เราปิดแล้วก็ มาคลิกปิดตรงโชว์ตรงนี้นะครับ มันจะเห็นว่าเราจะเห็นว่า มันก็จะไม่ขึ้นมาในแบบฟอร์มของเรา วันเดือนปี เราต้องการที่จะให้มันขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีการกรอกข้อมูล เพราะฉะนั้นเราก็มาปิดตรงปุ่ม editable ตรงนี้นะครับ ทีนี้วันเวลาไม่จำเป็นต้องโชว์นะครับ แต่ว่าเราจะเป็น ให้ตัวแอปพลิเคชันอ่ะมันทำการบันทึกเวลาที่เรากรอกนัดหมายไว้ด้วย เพื่อที่จะเป็น time stamp ในการบันทึกข้อมูลนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะโชว์เราก็ปิดไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทของการนัดหมายเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ไหมเมื่อสักครู่นะครับเนาะก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่เรา กำหนดไว้เลยนะครับ วันเดือนปีที่นัดหมายตัวนี้เราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้นะครับเนาะตั้งแต่เวลากับถึงเวลาเราจะเห็นว่าที่ผมตั้ง นะครับ เอาไว้ว่านะครับ ระหว่าง time now กับว่างไว้มันมีความแตกต่างกันยังไง นะนี่แหละคือตัวข้อแตกต่างของมัน แต่ว่าถ้าเราโชว์แบบนี้เราสามารถที่จะให้มีการปรับปรุงแก้ไขได้นะอย่างเช่นเราสามารถที่จะเข้าไปทำการปรับแก้ได้ ถึงเวลาเราจะกรอกเราก็คลิกตรงเครื่องหมายแล้วก็ใส่ข้อมูลไป ว่าจะนัด เวลาไหนสถานที่เป็นสถานที่เป็นโรงงาน A โรงงาน B นะครับ ตามข้อมูลที่เรา ทำการ นะครับ ใส่ข้อมูลไว้ชื่อผู้ประสานงานนะครับ เป็นนาย A นาย B นาย C แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นนาย A เบอร์โทรนะครับ เป็น 0866391508 นะครับ สถานะ เราอยากที่จะให้มันมีสถานะตัวแรกโชว์ขึ้นมานะครับ อย่างสถานะเมื่อกี้อันที่จริงเราจะกำหนดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าผมอยากจะให้มันโชว์สถานะแรกให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องมากดคลิกเลือกนะครับ แบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ตัวสถานะตัวนี้ไปที่ดินสอครับก๊อปเอาสถานะตัวแรก นะครับก๊อปแล้วก็กด done ตรงนี้ แล้วก็เอามาวางตรง นะครับ ตรงช่อง initial value ตรงนี้นะคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ฟันหนูเปิด นะครับ วางสถานะตัวแรกนะครับ แล้วก็พิมพ์ฟันหนูปิดนะครับ จากนั้นเราก็กด save ลองกด save ตัวนี้ดูนะครับขออนุญาตกด save อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่ขึ้นตัวสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ ตัวแจ้งเตือน ตอนนี้เราจะลองคีย์ข้อมูลดูนะครับ เราจะลองคีย์ข้อมูลดูว่า เวลาที่เราคีย์ข้อมูลแล้วข้อมูลมันเข้าไปที่ตัวฐานข้อมูลของเราไหมนะครับ ประเภทการนัดหมายเป็นการ ประชุมความปลอดภัยนะครับ ตั้งแต่เวลาถึง สมมติว่าถึงตีหนึ่ง4 ทุ่มถึงตีหนึ่งนะของวันนี้สถานที่นัดหมายเป็นโรงงาน A นะครับ ชื่อผู้ประสานงานเป็น SafeApp นะครับ เบอร์โทร 0866391508 นะครับ สถานะเราจะเห็นว่ามันก็จะขึ้นอัตโนมัติให้เราเลย เรากด save นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปเช็คดูที่ตัวฐานข้อมูลของเราว่า ฐานข้อมูลมันเข้าไหมนะครับ เราก็คลิกไปที่ฐานข้อมูลนะครับ ที่เราสร้างเอาไว้ นะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลมันก็เข้ามาว่าเนี่ยมีการประชุมด้านความปลอดภัยวันที่ 12 เดือน 6 เวลา 4 ทุ่มถึงตี 1เนี่ย ที่โรงงาน A ตามข้อมูลที่เราคีย์มาเป๊ะเลยนะครับทีนี้แสดงว่าตัวแอปพลิเคชันของเรา นะครับ มีการนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการโชว์ข้อมูลเข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการกำหนดค่าให้มันเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาปั๊บให้มันโชว์ฟอร์มเลยทำไงนะครับ เราก็แค่นี้เองครับ ก็ไปที่คลิกที่ฟอร์ม แล้วก็ไปที่ view form ตรงนี้ นะครับ จากนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่า นะครับ view type ของเรานะครับ มันอยู่ที่เด็กนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นฟอร์มนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นฟอร์ม มันก็จะโชว์มาที่ฟอร์มของเราเลยนะครับ จากนั้นเราก็กด save นะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะ สร้างมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ สร้างมุมมองอีกมุมมองหนึ่งสำหรับ การที่จะให้เรามาเช็คดูว่าเฮ้ยเรามีนัดหมายมีรายการนัดหมายอะไรบ้าง นะครับ อยู่ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ วิธีการให้เราไปที่ UX ตัวนี้ จากนั้นเราก็ไปคลิก new view นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิก new view หรือว่าเราจะมา copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ copy จากฟอร์มก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยอันไหนสะดวกก็ นะครับสมมุติว่าตัวอย่างนี้ผมไปที่ new view นะครับ new view แล้วก็ นะครับ เราตั้งชื่อ view type ตัวนี้ว่าเป็น นะครับ เป็นรายการก็คือเป็น list แล้วกันนะครับ เป็น list meeting list แล้วก็เราใช้ฐานข้อมูลของฟอร์มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราต้องการที่จะให้มันโชว์เป็นเด็กให้เรานะครับเนาะก็เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าเฮ้ย เรามี meeting อะไรที่ไหนยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ เรามาตั้งค่าเพิ่มเติมก็คือให้มันเรียงยังไงล่ะนะครับ วิธีการในตัว meeting list ตัวนี้เราต้องการที่จะให้มันเรียงตาม sort by นะครับ sort by date แล้วกันวันเดือนปีที่บันทึก หรือว่าวันเดือนปีที่ประชุมนะครับ เอาวันเดือนปีที่นัดหมายแล้วกันนะครับ เนาะแล้วก็ group นะครับ group by ตัวนี้ให้เราคลิกเข้าไป add ก็คือต้องการที่จะจัดกลุ่มนั่นเองนะครับ กลุ่มเนี่ยเราต้องการที่จะให้มันแสดงกลุ่มตาม สถานที่แล้วกันนะครับ ตามสถานที่ที่นัดหมายอย่างเช่นโรงงาน A โรงงาน B อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองคีย์ข้อมูลเป็นของโรงงาน B ดูนะครับเนาะว่า มันจะ มีข้อมูลที่แตกต่าง มันก็จะกรุ๊ปข้อมูลมาให้นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ ตัวกรุ๊ป Aggregate ตัวนี้ก็คือให้มัน เขาจำนวนก็คือให้มันสรุปจำนวนมาให้เราด้วยว่าในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มโรงงานเนี่ยที่เรามีนัดหมายเนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวเล็กๆ ตัวเลขเล็ก ๆ ตัวนี้มาให้ ทีนี้ main image นะครับ main image ตัวนี้ก็ให้มันใส่ไป auto แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรง primary header นะครับ เราต้องการที่จะให้มันโชว์อะไร ให้มันโชว์ประเภทการนัดหมายนะครับ ลองดูมันก็จะมีบอกว่าประชุมความปลอดภัยนะครับ secondary นะครับ เป็นวันเดือนปีที่นัดหมายนะครับ summary column นะครับ อันนี้เราต้องการที่จะให้มันบอกเวลาเวลา ตั้งแต่เวลาแล้วกันนะครับ หรือว่าผู้ประสานงานสถานที่นัดหมายแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะให้มันโชว์อะไรนะครับ หรือว่าเราจะให้มันโชว์สถานะผมก็ใส่โชว์เป็นสถานะนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีสถานะมาประชุมความปลอดภัยวันที่นี้นะครับ นัดหมาย นะครับ ก็คือมีนัดนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันโชว์เวลาที่เราเปิดดูตัว meeting list ตัวนี้นะครับ เราจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ย มันมีวันมีประชุมมีอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างนัดหมายทีนี้ นะครับ พอเราได้ข้อมูลแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องการที่จะสร้าง action ขึ้นมานะครับ เผื่อว่าเวลาที่ เรามาเปิดดูแล้วเฮ้ย ตัวประชุมนี้นะครับ เรามีการประชุมแล้ว เราก็จะได้ติ๊กไป แล้วก็เพื่อที่จะให้เปลี่ยนสถานะจากนัดหมายตรงนี้ให้เป็นดำเนินการเสร็จสิ้น หรือว่าเราต้องการที่จะยกเลิก เราก็สามารถที่จะ กดเครื่องหมายนะครับ กด action ตัวนี้แล้วก็ให้มันยกเลิกตัวประชุมนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราลอง นะครับ วิธีการในการสร้างตัวปุ่ม action นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะตรงนี้ทำยังไงนะครับ ให้เราไปที่ behavior นะครับ จากนั้นเราก็มาคลิก new action นะครับ new action นะครับ action ตัวนี้เราจะตั้ง ชื่อว่า done แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรง do this ตรงนี้ก็ให้ใช้ตัวนี้เลยก็คือ set the value of some column in this row นะครับ set this row this column ตัวนี้ก็คือให้เราเปลี่ยนสถานะก็ไปคลิกเป็นสถานะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวสถานะให้เป็นนะครับ ให้เป็นอะไรดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ ให้เป็นดำเนินการเสร็จสิ้น นะครับ แล้วก็พิมพ์ฟันหนูเปิดวางสถานะ นะครับ แล้วก็ พิมพ์ฟันหนูปิดนะครับ แล้วกด save นะเสร็จเรียบร้อย นะครับ ตัวปุ่มสถานะตัวนี้นะครับ เราต้องการที่จะให้มันเป็นรูปร่างเป็นยังไงนะครับ เป็นเครื่องหมายถูกนะครับเราว่าแสดงว่าเรา ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกด เสร็จเรียบร้อยตัวนี้มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ ให้มันโชว์นะครับ ปุ่มตัวนี้ให้มันโชว์ก็ต่อเมื่อนะครับ เมื่ออะไรเมื่อถูกต้องหรือว่า นะครับ เราจะใส่เงื่อนไขพิเศษให้มันนะครับ เราก็ลบออกแล้วก็ไปที่คอลัมน์นะครับ แล้วก็ไปที่สถานะเลยครับ สถานะเท่ากับ เราต้องการที่จะให้มันโชว์ตัวปุ่ม Action ตัวนี้ก็ต่อเมื่อ นะครับ เมื่อสถานะ มันอยู่ในสถานะแรกก็คือนัดหมาย นะครับ เนาะเงื่อนไขตัวนี้ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่สถานะมันเท่ากับนัดหมายเนี่ย ปุ่ม Action ตัวนี้มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ ปุ่ม Action ตัว done ตัวนี้เนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วเรากด save ทีนี้เราจะลองดูว่า นะครับ เราจะลองตั้งค่านะครับ ตัวในตัว meeting list ตัวนี้นะครับ ให้มันโชว์เฉพาะ ตัวปุ่มตัวนี้ปุ่ม done กับตัวปุ่ม delete delete ก็คือ นะครับ ให้มันลบนัดหมายตัวนี้ออกนะครับ เนาะให้มันลบตัวนี้ออกหรือว่า เราจะให้ ไม่ให้มีการ delete แต่ว่าเราจะสร้าง action ตัวใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก action หนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือ deny นะครับ ปุ่มยกเลิกนะครับ ปุ่มปฏิเสธก็คือการประชุมตัวนี้นะครับ มันถูกปฏิเสธก็ว่าไป โดยวิธีการเมื่อกี้ผมสร้างปุ่ม action ใหม่แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ สร้างโดยการ copy นะครับ ผมก็กด copy นะครับ ปุ่มตัวนี้ ผมจะตั้งเป็น deny นะครับ ตั้งเป็น deny นะครับ สถานะนะครับ ก็เปลี่ยนจากตัว ดำเนินการเสร็จสิ้น เป็น ยกเลิกนัดหมายนะครับ เป็นยกเลิกนัดหมาย มีแค่นี้นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็ตัว รูปนะครับ จาก done ก็เป็น no no ก็ใส่เครื่องหมายกากบาทนะครับ เราเลือกเป็นรูปกากบาทตัวนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือ deny นะครับ ก็คือ cancel หรือว่า นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อจาก deny เป็น cancel cancel ดีกว่านะครับ cancel เป็น cancel นะครับ ก็คือยกเลิกนะครับ เราได้แล้วนะครับ ตัวปุ่ม cancel ตัวนี้นะครับ จะให้มันโชว์นะครับ จะให้มันโชว์แบบนี้เลยแล้วกัน โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไขเหมือนกับตัวปุ่ม done นะครับจากนั้นเราก็กด save นะครับ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของตัวปุ่ม Action นะครับ มี 2 ปุ่มนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะให้ไปเซตค่าตัว Meeting List ตัวนี้ใหม่นะครับ โดยที่จะให้มันโชว์เฉพาะปุ่ม Cancel กับปุ่ม Done ตัวนี้ ปุ่มตัวอื่นๆไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องแสดงนะครับ วิธีการทำยังไง เราก็ไป View Meeting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป ที่ Action ตรงนี้นะครับ Add Action เราต้องการที่จะให้มันแสดงแค่2 Action Action ตัวแรกก็คือปุ่ม Done นะครับ กับ Action ตัวที่ 2 ก็คือปุ่ม Cancel นะครับ เราจะเห็นว่ามันก็จะมีปุ่มตัวนี้โชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไปตามนัดหมายแล้วก็มีการประชุมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กดคลิก ตัวปุ่ม Done ตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าจะ บอกว่ายกเลิกนะครับ แล้วก็กด ตัวปุ่มเครื่องหมายกากบาทตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราลองมาคีย์ข้อมูลนะครับ วิธีการคีย์ข้อมูลก็ไปที่ฟอร์ม ประเภทการประชุมเป็นอบรมพนักงานนะครับ ตั้งแต่ เปลี่ยนเป็นวันที่ 13แล้วกันนะครับ 13 ตั้งแต่เวลา ถึง 6 ทุ่ม นะครับ สถานที่จัดอบรมเป็นโรงงาน C นะครับ ชื่อผู้ติดต่อเป็น SafeApp นะครับ เบอร์โทร 0866391508 นะครับ เสร็จเรียบร้อยกด save นะครับ เรามาดูที่ตัวนะครับ ตัวตารางนะครับ ข้อมูลรายการที่มีการนัดประชุมไว้ เราจะเห็นว่าตอนนี้มี2นะครับ2รายการเดี๋ยวกด save ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับมี2นัดหมายแล้วที่เราจะทำการ เราจะต้องไปดำเนินการก็คือที่โรงงาน A มีครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่โรงงาน C มีครั้งหนึ่งวันที่ที่จะต้องไปก็คือวันที่ 13 กับวันที่ 12 ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าทีนี้เราจะทำการนะครับ เราไปพอถึงวันที่ 12 ปั๊บเราไปปั๊บเรากด นะครับ ว่าเฮ้ยตัวประชุมที่โรงงาน A ตัวนี้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็กด เสร็จ กดเรียบร้อยไป มันก็จะขึ้นสถานะใหม่ขึ้นมาให้เราก็คือดำเนินการเสร็จสิ้น นะครับ ดำเนินการเสร็จสิ้นทีนี้ ถ้าโรงงาน C นะครับ โรงงาน C เฮ้ยมันมีการ ยกเลิก มีการ cancel นะครับเราก็กด cancel พอกด cancel เราจะเห็นว่าตัว list ตารางการนัดหมายของเรา มันก็จะ แสดงสถานะขึ้นมาเป็นดำเนินการเสร็จสิ้นกับยกเลิกการนัดหมาย แบบนี้ขึ้นมาให้เรานะครับนะอันนี้คือตัวการทำ list นะครับ หรือว่าทำแอปพลิเคชันสำหรับการ นัดหมายนะครับด้านความปลอดภัย นัดหมายดำเนินการด้านความปลอดภัยแบบง่ายๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไป ประยุกต์หรือว่าปรับใช้นะครับสำหรับ เพื่อเตือนความจำหรือว่าเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเรามีการดำเนินการอะไรบ้าง มีประชุมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรา นะครับ ถ้ามีหลายรายการนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์หรือว่าปรับใช้จากตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ในส่วนของตัว SafeApp เองนะครับ ก็ นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็สามารถแชร์หรือว่าเอาไปประยุกต์ปรับใช้ได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ไลน์กลุ่ม SafeApp นะครับ ไลน์กลุ่ม SafeApp ที่นะครับ มีการโชว์อยู่ในตัวปกของตัวคลิป นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ